ของ มูลนิธิร่วมกตัญญูอยู่ระหว่างให้ความช่วยเหลือ นะครับอีกหนึ่งรายขณะนี้นะครับทีมปฏิบัติการมูลนิธิร่วมกตัญญูนะครับพร้อมผู้ได้รับ
ตอนนี้มันติดต่อเมียเขายังไม่ได้ครับเขาจะติดต่อไปทางทางเพื่อนเมียอีกทีนึงให้เพื่อนเมียติดต่อ
บอกไป แล้วญาติพี่น้อง